สวัสดีครับ ผมคุณเอนะครับ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ ที่ผมกลับจากการกักตัวโควิด สิบเก้า นะครับ เริ่มกักตัวก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับ จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ ระหว่างกักตัวนั้นนะครับ ผมก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าระหว่างนั้นเนี่ยผมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าอาการเจ็บคอนะครับ หายใจไม่ออก เป็นไข้สูงนะครับ หรือมีอาการไอจามนะครับ ท้องเสียนะครับ คลื่นไส้ต่างๆไม่มีเลยนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็พกนะครับ อาหารเสริมตัวนี้นะครับ มากิพลัสนะครับ เป็นน้ำเบอร์รี่นะครับ ผลไม้รวมนะครับ เพื่อเสริมภูมินะครับ แล้วก็ทำให้เลือดสะอาดและตับของเราแข็งแรงนะครับ อันนี้ผมก็ทานวันละสี่ซองนะครับ แล้วก็ระหว่างดูแลตัวเองนะครับ ผมก็ พกเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นน้ำยาบ้วนปากนะครับ I-Fresh นะครับ อันนี้มีสาร ซี พี ซี นะครับ ที่ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ ในบริเวณลำคอแล้วก็ทางเดินลมหายใจของเรานะครับ อันนี้ผมก็บ้วน ปากนะครับ แล้วก็วันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ส่วนระหว่างนะครับ ส่วนการใช้ชีวิตประจำวันปกติผมก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับ ที่ช่วย ล้างมือนะครับ ระหว่างที่จะไปสัมผัสสิ่งใดๆก็ตามที่อยู่ ภายในห้องรวมนะครับของการกักตัว นะครับ ระหว่างการกักตัว เก้า วันนะครับ ก็ ไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับ และผมก็ดีใจนะครับที่ สามารถผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมา แล้วก็กลับมาเจอคนที่รักที่อยู่ที่บ้านได้